สวัสดีจ้า ตอนนี้เที่ยวกับรถบ้าน ตอนนี้ป้าออกับลุงยอนก็มาถึงที่เมือง Trondheim Trondheim เป็นเมืองใหญ่หนึ่งในห้าของประเทศนอร์เวย์ วันนี้คือวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ้า และเราก็จะมาพักค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนที่ อีเกียจ้า อีเกีย Trondheim ถึงแล้วจ้า อีเกีย Trondheim ฮามีคอม หลังจากค้างคืนแล้วเราก็เดินทางต่อไปอีกสถานที่หนึ่งจ้า และแวะข้างทางเทน้ำทิ้งก่อน น้ำทิ้งตรงนี้คือห้องครัวจ้า ตรงนี้ห้องครัว พอเทน้ำทิ้งเสร็จ แล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำแบบนี้เลยจ้า เติมให้เต็มเลย แล้วก็คือที่นี่ก็คือที่เขาเตรียมน้ำไว้ให้ ให้เราเติมเอง และข้างหลังนี่คือ ห้องน้ำจ้า มันจะมีห้องน้ำอยู่ท้ายรถ นี่คือบรรยากาศข้างนอก เราก็จะเตรียมเทน้ำปัสสาวะ น้ำปัสสาวะก็อยู่ตรงนี้เองจ้า แล้วก็เอาออกมา เพื่อที่จะมาเท ตรงนี้คือที่เทที่เขาเตรียมไว้ให้ พอเทเสร็จแล้ว จะมีปุ่มให้เราเหยียบ แล้วก็น้ำมันก็จะมาชะล้างความสิ่งสกปรก แล้วเราก็ใส่ที่ฆ่าเชื้อลงไปก่อน ก่อนที่เราจะใส่กลับเข้าคืนที่เดิม เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางต่อ ขอบคุณที่รับชมค่ะ